กระผม นายอนุชา สารวัน รหัสประจำตัวพระอริยะ 65-09-05 กระผมได้รับมอบหมายจากท่านอาจารย์ดร.โรจน์ ให้ถ่ายทอดประสบการณ์แนวทางการฝึกการปฏิบัติ ที่ยังกำลังจิตกำลังใจให้เข้าถึงพระสกิทาคามีมรรค แนวทางการฝึกการปฏิบัติก็จะเหมือนกับ ตอนเป็นพระโสดาบันทุกประการ ประการที่1ถวายบุญทุกๆพระองค์ ประการที่2ขอพระบารมีทุกพระองค์ ประการที่3อุทิศบุญและแผ่บุญ ประการที่4พิจารณาความตาย ตายเมื่อไหร่ขอไปพระนิพพานจุดเดียวเท่านั้น ประการที่5รักษาศีล5และกรรมบท10ไม่ให้ด่างพร้อย ประการที่6ขอขมาพระรัตนตรัย แนวทางการฝึกการปฏิบัติของกระผมก็มี เท่านี้ ในด้าน อารมณ์ ก็จะเหมือนกับอารมณ์พระโสดาบันทุกประการคือ ตัดสังโยชน์3เหมือนกัน เพียงแต่ อารมณ์ ความรักในระหว่างเพศน้อยลง อารมณ์ความโกรธก็น้อยลง จิตใจเยือกเย็นลงมาก ความหลงก็น้อยลงตามไปด้วย คือมีสติรู้เท่าทันกิเลสที่เข้ามา ความโลภ ความอยากรวย ความดิ้นรนในการอยากรวยน้อยลง ความรู้สึกพอเริ่มมี กุญแจสำคัญหรือเทคนิคที่ทำให้ เลื่อนระดับพระอริยะได้อย่างรวดเร็วก็คือ ตัวผู้ฝึกผู้ปฏิบัติเนี่ยคิดว่า คือการรักษาอารมณ์ ในตอนที่เราเป็นพระโสดาบันไว้ คือไม่ย่อหย่อนในการฝึกปฏิบัติ การย่อหย่อนนี่ก็หมายถึงคือเราทิ้งอารมณ์พระกรรมฐานทิ้งภาพพระ จะทำให้การเลื่อนลำดับขั้นพระอริยะ ก็จะเลื่อนนานช้าลงไป แนวทางการฝึกการปฏิบัติ และประสบการณ์ของกระผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ